เทศบาลนครตรังเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาสวนสาธารณะกะพังสุรินทร์วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์กะพังสุรินทร์ภายใต้โครงการศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง และโครงการพัฒนาสวนสาธารณะกะพังสุรินทร์ เทศบาลนครตรัง จากประชาชนในพื้นที่และผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องเพื่อกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในพื้นที่และผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในครั้งนี้มีนายนิพันธ์สิริธร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรัง ร่วมให้ข้อเสนอแนะสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินงานระหว่างกรมโยธาธิการและผังเมือง โดยบริษัทพิสุทธิ์เทคโนโลยีจำกัดร่วมกับเทศบาลนครตรัง เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สวนสาธารณะกะพังสุรินทร์ให้มีความสวยงามเหมาะสมกับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเทศบาลนครตรัง และออกแบบเส้นทางการสัญจรเพื่อกิจกรรมนันทนาการการออกกำลังกายภายในสวนสาธารณะกะพังสุรินทร์ให้เกิดความต่อเนื่องปลอดภัยและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นการออกแบบลักษณะทางกายภาพของโครงการให้ส่งเสริมคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่ ด้านดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรังกล่าวว่าเทศบาลนครตรังมีแนวนโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในหลายด้านหลายมิติ โดยส่งเสริมและพัฒนาให้นครตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นบนพื้นฐานวัฒนธรรมไทย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะดำเนินการทำระบบน้ำพุดนตรีบริเวณสวนสาธารณะกะพังสุรินทร์สามารถแสดงแสงสีเสียงประกอบน้ำพุเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสร้างความสุขให้กับประชาชนสำหรับในครั้งนี้ได้มีประชาชนในพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากนี้ผู้ออกแบบจะนำทุกความคิดเห็นไปปรับแก้ไขและออกแบบให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการใช้พื้นที่สาธารณะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป